สวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณัฐพล พจนาประเสริฐนะครับในส่วนของผมก็จะทำการประเมินตลาดแล้วก็ผลกระทบทางเศรษฐกิจของการใช้กัญชาทางการแพทย์ในประเทศไทยนะครับ จากการศึกษาเนี่ยพบว่ากัญชาทางการแพทย์เนี่ยครับสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลายรูปแบบนะครับทั้งในเรื่องของยาแผนปัจจุบันนะครับแล้วก็ยาแผนไทยรวมทั้งผลิตภัณฑ์ อาหารเสริมอื่นๆแต่ scope ของการวิจัยครั้งนี้ก็คือเราจะศึกษาเฉพาะการประเมินขนาดตลาดกัญชาทางการแพทย์แผนไทยแล้วก็ ตลาดกัญชาทางการแพทย์แผนปัจจุบันนะครับโดยการศึกษาประเมินตลาดกัญชาทางการแพทย์ปัจจุบันเนี่ยครับเราได้ศึกษาจากอุปสงค์ความต้องการใช้ยากัญชาทางการแพทย์ของ ผู้ป่วย ในการรักษาโรค3โรคหลักนะครับก็คือโรคมะเร็งระยะที่3และที่4ซึ่งเป็นระยะที่ เป็นระยะลุกลามซึ่งจำเป็นต้องใช้ยาทางการแพทย์ในการรักษาแล้วก็ โรค ลมชักแล้วก็โรค MS นะครับโรคภูมิคุ้มกันตัวเองนะครับจากการศึกษาพบว่าในปัจจุบันนะครับมีความต้องผู้ป่วยที่จำเป็นต้องใช้ยาทางการแพทย์นะครับมีประมาณ 500,000 ถึง 1 ล้านคนนะครับก็ จากการประเมินนะครับพบว่า ความต้องการทางการยากัญชาทางการแพทย์ของไทยเนี่ยครับมีความต้องการ ต่ำสุดนะครับ มีความต้องการใช้ประมาณ 1,000 กิโลกรัมนะครับถึง 8,000 กิโลกรัมสูงสุดนะครับซึ่ง ในการศึกษาเนี่ยเราแบ่งออกเป็น ตั้งแต่เราเนื่องจากกัญชาเนี่ยครับ ปริมาณการเข้าถึงกัญชาเราจะแบ่งออกเป็น 4 เคสเนาะก็แบ่งตามใช้หลักเกณฑ์ของประเทศต่างๆนะครับต้องมีประเทศเยอรมันเนี่ยใช้ประมาณ104 กรัมต่อผู้ป่วย1รายนะครับแล้ว ก็อุรุกวัยซึ่งเป็นประเทศที่ มีความพัฒนาคล้ายๆกับประเทศไทยเนี่ยครับใช้ปริมาณยากัญชาประมาณ170 กรัมต่อคนต่อปีนะฮะ แล้วก็จากการศึกษาเนี่ยพบว่า ในปัจจุบันเนี่ยครับ ผู้ป่วยเนี่ยได้เข้าถึงผู้ป่วยที่เข้าถึงยากัญชาทางการแพทย์มีประมาณ 1.2% นะฮะ แล้วก็เราก็ใช้เบสของการประเมินมูลค่านะครับจาก ราคากัญชาซึ่งปัจจุบันเนี่ยพบว่าราคากัญชาเฉลี่ยของประเทศไทยเนี่ยคิดเป็นประมาณ744 บาทต่อกรัมนะครับแล้วก็จากการศึกษาของ Asian Cannabis Report เนี่ยพบว่าหลังจากคาดว่าหลังจากมีการเปิดเสรี ยากัญชาทางการแพทย์พบว่าราคาจะลดลงเหลือประมาณ153 บาทต่อกรัมนะครับก็ อย่างที่กล่าวไปก็คือ ปริมาณความต้องการใช้ยาทางการแพทย์เนี่ยครับก็ในปัจจุบันมีประมาณ 1,000 กิโลกรัมแล้วก็คาดว่าจะสูงขึ้นเป็น 8,000 กิโลกรัมในอีก 5 ปีข้างหน้า อันนี้เป็นยาทางการแพทย์แผนปัจจุบันฮะส่วน ยาทางการแพทย์แผนไทยก็ในปัจจุบันก็พบว่ามีการนำยากัญชามาแปรรูปเป็นแพทย์แผนไทยประมาณ16 ตำรับนะฮะแล้วก็มีแบ่งเป็นน้ำมันกัญชาอีก ครับ แล้วก็ สถานที่ผลิตก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรงพยาบาลพระอาจารย์ฟั่นแล้วก็กองพัฒนายาแผนไทยและสมุนไพรกรมการแพทย์นะโรงพยาบาลเจ้าพระยาภูเบศรแล้วก็ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเด่นชัยนะครับก็ จากการศึกษาพบว่าในปี 2563 นะครับ มีปริมาณการผลิตยาทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยมีประมาณ 1,500,000 ซองนะครับแล้วก็ มีการแจกจ่ายให้ผู้ป่วยประมาณ 23,000 ซองเท่านั้นนะครับก็คือแสดงว่ามีการเข้าถึงยาประมาณ 1.5% เองนะครับ แล้วก็ จากการสัมภาษณ์นะครับพบว่ามีการซื้อขายยาทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยคิดเป็นประมาณ15 บาทต่อกรัมเพราะฉะนั้น คิดเป็น ปริมาณกัญชาที่ใช้ในการแพทย์แผนไทยเนี่ยในปี 2563 เนี่ยครับมีประมาณ 690,000 กรัมนะครับคิดเป็นมูลค่าก็ประมาณ10 ล้านบาทนะคิดเป็นมูลค่า10 ล้านและจากการศึกษาเนี่ยพบว่าคาดว่าจะเติบโตขึ้นเป็น15 ล้านบาทในอีก 5 ปีข้างหน้านะฮะ ส่วนในการประเมิน พื้นที่เพาะปลูกยา พื้นที่เพาะปลูกกัญชาที่คิดว่าต้องใช้นะครับ ก็จากการศึกษาเนี่ยพบว่านะครับ พื้นในปัจจุบันเนี่ยครับ มีพื้นที่ในการเพาะปลูกกัญชามีประมาณทั้งหมดคิดเป็นประมาณ 9 ไร่นะครับทั้งประเทศแล้วก็คาดว่าจะ ความต้องการพื้นที่เพาะปลูกกัญชาเนี่ยครับจะเพิ่มขึ้นจาก 9 ไร่เป็น 18 ไร่ในอีก 5 ปีข้างหน้านะก็แสดงว่าการปลูกกัญชาเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้พื้นที่มากมายนะเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ไม่ควรที่จะใช้นโยบายนี้ ในการเปลี่ยนพืชเศรษฐกิจหลักมาเป็นกัญชาเพราะว่าความต้องการไม่จำเป็นต้องใช้พื้นที่ มากขนาดนั้นนะครับอย่างที่บอกครับคือเนื่องจากกัญชาเนี่ยเป็นพืชเพื่อเอาไปผลิตยาทางการแพทย์นะครับเพราะว่าฉะนั้นจากการศึกษาเนี่ยพบว่าอุปสงค์ คือถ้าเราไปใช้ในการแพทย์ปัจจุบันเนี่ยครับก็ ปัจจุบันมีการใช้ผู้ป่วยที่เข้าถึงยากัญชาประมาณ 500,000 ถึง 1 ล้านคนนะซึ่งคาดว่ามันก็จะเติบโตไม่น่าจะเกิน 1,500,000 คนในอีก 5 ปีข้างหน้าเนาะเพราะฉะนั้นอุปสงค์มันก็คงไม่เกิน อุปสงค์ของยาทางการแพทย์เนี่ยคงไม่เกินจำนวนผู้ป่วยนะเพราะว่าใน ปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเอาไปแค่ผลิต ยาเพื่อทางการแพทย์เนี่ยเราไม่ได้เอาไปผลิตเพื่อ ผลิตภัณฑ์อื่นๆนะถ้าจะเพิ่มอุปสงค์นี่ก็คือรัฐบาลเนี่ยอาจจะต้องแปรรูปกัญชาเป็น ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอื่นๆเหมือนประเทศอื่นเขาถ้าเราต้องการเพิ่มอุปสงค์นะแต่ถ้าเรายังพึ่งพาอุปสงค์จากผู้ป่วยทางการแพทย์แล้วก็ไม่มีความจำเป็นต้องใช้ ปริมาณเยอะขนาดนั้นนะครับ